ส่องคอมเมนต์ชาวเวียดนามตาสว่างทันที หลังซีเกมเวียดนามอยู่อันดับท็อป แต่ตั๋วโอลิมปิกกลับตามหลังไทย ประเทศไทยได้โควตานักกีฬาโอลิมปิกปารีสเกิน 40 คนแล้ว หลังสิ้นสุดการแข่งขันมวยสากลระดับโลก เพื่อคัดเลือกไปโอลิมปิก 2024 รอบที่ 2 ประเทศไทยและฟิลิปปินส์คว้าตั๋วโอลิมปิกเพิ่มอีก 2 ใบ ในขณะที่เวียดนามได้มาเพิ่มอีก 1 ใบ จากนักชกหญิงฮาทิลิน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนมิถุนายน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับวงการกีฬาเวียดนาม ในการบรรลุเป้าหมายคว้าตั๋วโอลิมปิกปารีส 12-15 ใบ การแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกสำหรับกีฬาหลายประเภทยังไม่สิ้นสุดสำหรับกีฬาของเวียดนามคาดว่าจะได้เพิ่มอีก 2-4 ใบ จากยิงธนู 1 ใบ ยูโด 1 ใบ ว่ายน้ำ 1 ใบ และกรีฑา 1 ใบ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะคะ เมื่อรู้ว่าได้ตั๋วไปโอลิมปิกน้อยกว่าไทย ก็คือเป็นรองไทยนั่นเองค่ะ เรามาดูความคิดเห็นแรกกันนะคะ เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าซีเกมกีฬาระดับหมู่บ้าน เวียดนามยังคงเป็นอันดับหนึ่ง ในแต่โอลิมปิกเกม เวียดนามเก่งกว่าแค่ลาวกับกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ผู้นำด้านวงการกีฬาให้ดูจากข้อมูลนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหนในภูมิภาค คอมเมนต์ถัดมาค่ะ มองดูเวียดนามแล้วก็รู้สึกเหนื่อยหน่าย จงมองดูประเทศไทยแล้วก็เรียนรู้ คอมเมนต์ถัดมานะคะ อย่าไปเปรียบเทียบกับไทยเลย แค่เปรียบเทียบกับสิงคโปร์พวกเราก็ตามหลังไปไกลแล้ว ประเทศของพวกเขามีประชากรแค่ 2 ล้านคน แต่พวกเขาก็ยังดีกว่าพวกเรามาก ความคิดเห็นถัดมานะคะ ภายใต้การบริหารของผู้นำที่ไร้ความสามารถ เวียดนามเหมาะที่จะอยู่ในบ่อประจำหมู่บ้านร่วมกับลาวและบรูไนเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เลิกเล่นซีเกมแล้วหันไปเน้นในกีฬาโอลิมปิกและเอเชียนเกมเถอะ แต่มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก เพราะว่ามัวแต่ลุ่มหลงกับความสำเร็จในการระดับหมู่บ้าน คอมเมนต์ถัดมาค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเรารู้ว่าพวกเราอยู่ในอันดับไหนในเอเชียน ในด้านกีฬาไม่ใช่ดูว่าประเทศไหนได้เหรียญรางวัลมากที่สุด นี่คือความจริงที่ว่าพวกเราอยู่ในตำแหน่งไหนในอาเซียน คอมเมนต์ถัดมานะคะ ในภูมิภาคอาเซียนมักจะอยู่ในอันดับท็อป แต่พอออกไปนอกอาเซียนมักจะพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถ เป็นการลงทุนที่ไม่ถูกจุดเลย คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ประเทศไทยพวกเขามองไปที่โอลิมปิก ส่วนอึ่งอ่างนี่ต่างหากพากันร้องเล่นเต้นรำในบ่อประจำหมู่บ้านหลังฝนตก เพื่ออวยยศซึ่งกันและกัน แล้วก็ออกไปสัมผัสเรียนรู้และท่องเที่ยวฟรีจากเงินภาษีของประชาชน คอมเมนต์ถัดมานะคะ ดูแล้วน่าจะมีบางอย่างผิดปกตินะ ซีเกมครั้งล่าสุดพวกเราอยู่อันดับหนึ่ง แต่ทำไม ทำไมนะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เวทีนี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของนักกีฬาในแต่ละประเทศอย่างชัดเจน พวกเราอยู่แค่ในระดับกลางๆของหมู่บ้านเท่านั้น แต่บางครั้งก็ตะโกนแหกปากอย่างกับตัวเองเป็นราชา คอมเมนต์ถัดมาค่ะ วงการกีฬาภายในประเทศยังไม่พัฒนาสมกับที่ลงทุน ผู้นำในวงการกีฬาควรจะรับรู้และโกงกินแต่พองาม คอมเมนต์ถัดมานะคะ อันดับมันสะท้อนถึงสถานการณ์ของวงการกีฬาภายในประเทศได้อย่างชัดเจน พวกเรากำลังถดถอยในกีฬาโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมาค่ะ หากพวกคุณมัวแต่ลุ่มหลงกับความสำเร็จในการแข่งขันระดับหมู่บ้าน เมื่อพวกคุณไปถึงระดับเอเชียและโอลิมปิก พวกคุณก็จะได้รู้ซึ้งทันที คอมเมนต์ถัดมานะคะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าวงการกีฬาของประเทศไหนแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ขอให้ผู้บริหารในวงการกีฬาของพวกเรามีสุขภาพที่ดีกันทุกคน นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ คอมเมนต์ถัดมานะคะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเวียดนามอยู่ในตำแหน่งไหนในอาเซียน มันช่างน่าอนาถมากเมื่อเทียบกับประเทศไทย สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เวียดนามไม่ได้ส่งเสริมกีฬาโอลิมปิก แต่ยังคงต้องการผลแพ้ชนะในอาเซียน ที่ประกอบไปด้วยกีฬาบ่อน้ำในหมู่บ้านเพื่อความบันเทิง คอมเมนต์ถัดมานะคะ นี่คือการประเมินตามความเป็นจริง เห็นได้ชัดว่าประเทศไหนในอาเซียนที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอในด้านกีฬา คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เวียดนามเวลาแข่งขันชิงเหรียญทองซีเกมเป็นเหมือนกับตัวพ่อ แต่พอไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเป็นเพียงแค่ตัวหลานเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ฉันรู้สึกเบื่อเวียดนามมาก ไม่ยอมลงทุนในกีฬาโอลิมปิก แต่รายการระดับหมู่บ้านกลับสนับสนุนเป็นอย่างดี คอมเมนต์ถัดมาค่ะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่แอดจะยกมาในวันนี้นะคะ เขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าซีเกมคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน และโอลิมปิกกลับอยู่ในระดับที่ 5-6 ของอาเซียน แล้วเนี่ยนะคะก็คือคอมเมนต์จากชาวเวียดนามบางส่วนค่ะ ก็ถือได้ว่าตาสว่างสักทีนะคะ หลังซีเกมเวียดนามอยู่ในอันดับท็อปอันดับต้นๆ แต่ว่าตั๋วโอลิมปิกกลับตามหลังไทย และไม่ได้อย่างที่คาดหวังไว้ และเพื่อนๆ พี่ๆ FC คนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดต้องขอขอบคุณมากๆ ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี บ๊ายบาย